Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you. Shake that.
In the club, party rock. I'm looking for your girl, she on the job. Huh? Got when we in the spot. Booty with the weight that she on the block. No track, I got to know. Tight jeans, tight with the rock, rock. Black hair, what time now? Gang of money, open up.
Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the Kool-Aid. I'm repping on the rise to the top. No Lennon or Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you.
Shake that.
Every day I'm shuffling. Shuffling, shuffling. Shuffling, shuffling.
I'm ready for you.
Oh, her eyes, make the stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. The way you are. Girl, you're amazing, just the way you are. When I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are.
เอาละครับ ปรบมือให้กับเซอร์ไพรส์ครั้งนี้หน่อยครับเอาปรบมือ ขอบคุณเพื่อนๆชาวบีบอย บีบอยบีบอย
วีบอยครับพี่วีบอย
เอาละ โอเคครับขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
คูมากครับคูมาก
ครับครูครับ แล้วลำดับ
Amazing จริงๆ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกไหมครับหรือว่ายังไงครับ
พอละมั้ง
ไม่ขึ้นเลยใช่ไหมครับโอเค
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
มาครับครับครับเรียกกับหมาโอเค ต่อไปนะครับก็เป็นลำดับที่เจ้าสาวจะต้อง
อ๋อ
อะไรอ่ะ
พี่เขาให้เหรอ
ส่งมอบความรัก
ใช่ครับ
ให้กับ
ให้กับคู่ต่อไปว่ายน้ำโถ
คู่ต่อไป
โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรียนเชิญ
เพื่อน
เพื่อนๆใช่ไหมครับ
ทั้ง
ก่อนอื่นขอถามความรู้สึกเจ้าสาวก่อนนิดนึง
อ๋อ
ที่โชว์เมื่อสักครู่นี้นะคะว่ารู้สึกไงบ้าง ก็
ดังแล้วดังแล้ว
วันนี้วันนี้โรแมนติกมาก
น่ารักมากครับแล้วก็จริงๆมากๆงั้นลำดับนี้เราสามคนขออนุญาตส่งตัวเองลงเลยแล้วกันนะครับพอเด็กๆลงเลยครับผมมันหมดหน้าที่แล้วครับ ที่แม่เป็นเราแค่นี้ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคุณเอ็มครับคุณยาวครับคุณตีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะโยนกันหลิงช่วย อีถามอีหน่อยเหนื่อยไหม เหนื่อย หลังเปียกเลยอ่ะ
เหนื่อยเยอะเลยอะ
ครับผม
ขอแต่งงานช้ากว่านี้นี่แย่เลยนะ อายุเยอะ
เต้นไม่ไหว อ่ะท้ายนี้ทั้งสองคนมีอะไรที่อยากจะ อวยพรให้กับผู้ที่จะมารับดอกไม้ช่อนี้หรือเปล่าครับ
ก็อี้บอกว่าการอุทิศก็คือการส่งพรจากผู้ที่แต่งงานใหม่ให้กับคนโสดคนต่อไป ก็หวังว่า คนโสดคนต่อไปจะโชคดีเจอ ผู้พระพรที่พระเจ้าส่งมา
แบบนี้ป่ะ อ่ะผมไปเลยครับน่ารักมากเลยครับ ก็
วันนี้ผม ขอบคุณทุกคนมากครับ
คิวขอบคุณอีกคิวนึง ส่งบูเก้
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้น
อ่ะมาเดี๋ยวเรา
เชิญสาวโสดนะคะ
ตอบเลยนะคะ
ก็ ก็ขอให้ ไม่ว่าคนที่จะได้ดอกไม้หรือไม่ได้ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความรักที่ ได้แบบ ของตัวเอง แบบที่ตัวเองสมหวัง แล้วก็ขออวยพรทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็ครอบครัวของทุกๆคนที่มาในวันนี้ด้วยขอบคุณมากครับ
งั้นตอนนี้เดี๋ยวเชิญอี้นะครับแล้วก็หนิงขึ้นไปโยนช่อดอกไม้เนาะ ตรงไหนดีตรงไหนดีตรงนี้หรือข้างบนนู้น ได้เดี๋ยวเชิญ เชิญครับ เชิญสาวๆครับสาวๆมาที่ยังไม่แต่งงานครับมาเลยมาเลยมาเลย รอตรงนี้เลย นะครับมาอยู่ เชิญสาวๆเลยครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับมาพร้อมแล้วมา เชิญครับเอ๋ยทิตีแล้ว เชิญทิตีครับ